หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการคว้าตัวไรอันกราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่ได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเราแบบสุดๆร้อนๆในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย เมื่อลิเวอร์พูลยอมทุ่มเงินถึง 40 ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว 34.2 ล้านปอนด์ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกและนั่นก็เป็นการปิดฉากตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาของทีมเราได้อย่างงดงาม ตามการเปิดเผยของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาเจาะลึกรายละเอียดในเรื่องนี้เลยว่าทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสรมีการวิเคราะห์กันอย่างหนักถึงนักเตะที่เหมาะสมจะเข้ามาเติมเต็มแผงกองกลางของทีมและพวกเขาก็เชื่อมั่นว่ากราเวนเบิร์ชนี่แหละคือตัวตายตัวแทนของจอร์จินิโอไวนาลดุมอดีตมิดฟิลด์ดัชแมนรุ่นพี่ที่อำลาสโมสรไปตั้งแต่เมื่อปี 2021 และจนถึงตอนนี้เราก็ยังหาคนเข้ามาแทนที่เขาไม่ได้จนมาลงเอยกับทางกราเวนเบิร์ชดังกล่าวข้างต้น ไรอันกราเวนเบิร์ชเป็นนักเตะที่มีความสูงถึง 190 เซนติเมตรเลยนะเพียสกล่าว แต่เขามีร่างกายที่สุดยอดมากซึ่งจุดเด่นของเขาที่ใครหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงก็คือเรื่องของความเร็ว เขาเป็นนักวิ่งชั้นเลิศเขามีความเร็วเฉพาะตัวบวกกับความแข็งแกร่งมันทำให้เขาสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งไปได้อย่างสบายๆสกิลเหล่านั้นยังช่วยเปิดพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกด้วย ผู้ที่มีอำนาจในฝ่ายสรรหานักเตะของลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่นว่ามันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันระหว่างตัวของกราเวนเบิร์ชกับรุ่นพี่ในทีมชาติของเขาอย่างทางจอร์จินิโอไวนาลดุมซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่เคยช่วยให้ทีมของเยอร์เกนคล็อปกวาดแชมป์มาเป็นว่าเล่นมาแล้วก่อนที่เขาจะอำลาสโมสรไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงย้อนกลับไปเมื่อปี 2021 ซึ่งกราเวนเบิร์ชจะสามารถเข้ามาอุดช่องว่างในส่วนนี้ได้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความพยายามในการพรากตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ไปจากทีมของเรา เมื่ออัลอิตติฮัดสโมสรชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียพยายามจะเกี่ยวพาราสีนักเตะมาตลอดช่วงซัมเมอร์แต่ก็ประสบความล้มเหลวมาโดยตลอดหลังจากทางลิเวอร์พูลยืนกรานจุดยืนของพวกเขาว่าไม่ต้องการจะขายนักเตะออกจากถิ่นแอนฟิลด์ไปแถมยังมีการย้ำอีกด้วยว่าสถานะของทางซาลาห์กับสโมสรก็คือนักเตะที่ไม่มีใครสามารถจะแตะต้องได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะของลีกยุโรปได้ปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาเรากลับได้เห็นความพยายามของทางอัลเอติฮัดที่จะใช้อำนาจเงินของพวกเขามาบีบสโมสรลิเวอร์พูลของเราด้วยการชิงความได้เปรียบจากการที่ตลาดซื้อขายนักเตะของทางซาอุโปริปิดช้ากว่าในลีกยุโรปโดยมี deadline เป็นวันที่ 7 กันยายนเวลา 4 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นด้วยการเพิ่มข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะขึ้นมาตามลำดับ นั่นทำให้ล่าสุดทางเอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลอดรนทนไม่ไหวต้องออกตัวแทนทางลิเวอร์พูลเลยว่ามันเป็นการกระทำที่ไร้ซึ่งความเคารพซึ่งกันและกันทั้งต่อสโมสรต้นสังกัดของนักเตะและต่อตัวของซาลาห์เองด้วยกับการดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของอัลเอติฮัดที่หลายคนก็มองว่ามันเป็นการไร้ซึ่งมารยาทอย่างแท้จริง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบรรดาคนที่ประเทศซาอุดิอาระเบียมีความคดงอแบบนี้กันหมดเลยใช่หรือไม่ไรเริ่มฟาดแบบแรงๆตั้งแต่ต้นเมื่อถูกตั้งคำถามสอบถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับดีลของทางซาลาห์ การที่คุณติดต่อเข้ามาช้าและเข้ามา late แบบนี้สำหรับนักเตะในระดับนั้นลิเวอร์พูลย่อมจะไม่มีทางยอมปล่อยตัวเขาออกไปอยู่แล้วจริงหรือไม่ แต่ในทางตรงกันข้ามมันกลับเป็นการที่ไม่ให้เกียรติกับตัวของนักเตะเองด้วยซ้ำไปนะ ในตอนนี้มันได้ส่งผลกระทบไปถึงตัวของซาลาห์มันไม่ใช่สิ่งที่ปุถุชนธรรมดาทั่วไปเขาพึงจะกระทำกันหากคุณมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างมันจะไม่มีการดำเนินการในลักษณะนี้ออกมา ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวของดีลสำหรับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยแต่เป็นรายละเอียดในเชิงลึกของตัวนักเตะเองกันบ้าง นอกจากค่าตัวสถิติโลกที่ทางอัลเอติฮัดได้ยื่นให้ลิเวอร์พูลพิจารณาแล้วตามการรายงานข่าวจากทางฟุตแมกาโตอีกสื่อชื่อดังก็ได้เปิดเผยรายละเอียดของสัญญาที่น่าตกใจออกมาเลยว่า ทางอัลเอติฮัดได้เสนอค่าเหนื่อยรวมมูลค่าสูงถึงระดับ 400 ล้านปอนด์ให้กับซาลาห์สำหรับระยะเวลาตลอดช่วง 3 ปีเพื่อโน้มน้าวให้เขายอมย้ายไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลาง ไม่เพียงเท่านั้นมันยังมีการเสนอโบนัสพิเศษเพิ่มเติมตามผลงานของเจ้าตัวและเงื่อนไขพิเศษต่างๆที่จะทำให้เขาได้เงินนอกเหนือจากค่าเหนื่อยตามปกติของนักเตะอีกด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีมูลค่าอีก 80 ล้านปอนด์ด้วยกันทำให้เมื่อเรารวมตัวเลขทั้งหมดแล้วซาลาห์จะสามารถทำเงินได้มหาศาลสูงถึง 480 ล้านปอนด์ในช่วงเวลา 3 ปีหากเขายอมย้ายไปอยู่กับทางอัลเอติฮัดดังกล่าว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทาง Daily Telegraph สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้รายงานข่าวล่วงหน้าไปตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วว่าลิเวอร์พูลได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอสุดท้ายของทางอัลเอติฮัดไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ทางฟุตแมกาโตจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เพียงแต่สโมสรเท่านั้นที่ปฏิเสธการขายนักเตะออกไปแม้แต่ตัวของซาร่าเองก็ตอบปฏิเสธการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกัน นั่นหมายความว่าเขายอมทิ้งเงินมหาศาลที่อาจจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันอีกในเส้นทางอาชีพของเขาเพื่ออยู่ไล่ล่าความสำเร็จกับทางลิเวอร์พูลต่อไปหลังจากเจ้าตัวยังคงเชื่อมั่นว่าเขายังมีงานที่ทำไม่เสร็จกับสโมสร นอกจากนี้เขาก็มองในเหตุผลของด้านกีฬามากกว่าเรื่องของตัวเงินมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจซึ่งแน่นอนว่าแค่เรื่องนี้ก็คงจะทำให้แฟนบอลอย่างเราๆหลงรักนักเตะที่ชื่อโมซาลาห์มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปยังคงอยู่กับประเด็นของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกเช่นเดียวกันแต่มาดูการตัดสินใจของทางฝั่งอัลเอติฮัดกันบ้างดีกว่าว่าพวกเขาจะดำเนินการเช่นไรต่อไป เมื่อทางดีซีแซนฟิลสื่อชื่อดังแดนผู้ดีที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็รายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกันกับสื่อเจ้าใหญ่รายอื่นๆว่าลิเวอร์พูลได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทางอัลเอติฮัดไปแล้วโดยข้อเสนอสุดท้ายของพวกเขาอยู่ที่ตัวเลขมหาศาลถึง 170 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 45 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้จะกลายมาเป็นสถิติใหม่ของโลกที่มีมูลค่ารวมสูงถึง 215 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามจากการที่สโมสรพิจารณาแล้วว่ามันไม่มีโอกาสในการหาตัวตายตัวแทนของเขาประกอบกับความมั่นใจว่าทีมจะกลับไปลุ้นความสำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้จึงได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวไปแบบไม่มีเยื่อใย ทว่าจากการที่ตลาดซื้อขายนักเตะของทางซาอุโปรลีกยังคงเหลือเวลาอยู่อีกหลายชั่วโมงจึงเกิดกระแสข่าวลือตามขึ้นมาอีกว่าอัลเอติฮัดจะมีการลองพยายามอีกครั้งเพื่อปิดดีลคว้าตัวซาร่าให้ได้ทันก่อนตลาดวาย ซึ่งในประเด็นนี้ทางดีซิแซนฟิลก็ออกมาปฏิเสธว่าจุดยืนของทีมดังจากตะวันออกกลางมีความชัดเจนแล้วว่าพวกเขาได้ยกธงขาวสำหรับการไล่ล่าตัวซาร่าในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วและจะไม่มีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกจากตอนนี้ไปจนกระทั่งช่วงปิดตลาดหลังได้ยื่นคำขาดให้กับหงแดงไปแล้วแต่ถูกตอบปฏิเสธกลับมา เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องตัวตายตัวแทนสำหรับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์หากเจ้าตัวมีการย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์หน้าที่มีการคาดการณ์กันว่าอัลเอติฮัดน่าจะรื้อฟื้นแผนการไล่ล่าตัวดาวเตะวัย 31 ปีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดทางเรอกิฟสื่อชื่อดังของประเทศฝรั่งเศสก็ได้ระบุว่าตัวเลือกที่เป็นไปได้ของลิเวอร์พูลที่จะเข้ามาสืบทอดตำแหน่งต่อจากทางซาร่าในอนาคตก็คือทางคริยองเอ็มปาเป้หัวหอกตัวเก่งทีมชาติฝรั่งเศสสังกัดทางเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมง เมื่อพวกเขามีการลงลึกไปในรายละเอียดอีกด้วยว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมหาใช่จุดหมายปลายทางเดียวที่เป็นไปได้สำหรับตัวของดาวยิงวัย 24 ปีรายนี้ เมื่อเขายังคงเปิดกว้างสำหรับทางลิเวอร์พูลอยู่ด้วยเช่นเดียวกันหลังจากตัวของเอ็มปาเป้เองก็เคยออกมากล่าวชื่นชมทีมของเราและรวมถึงตัวของเยอร์เก้นคล็อปในหลายโอกาสด้วยกัน ทั้งนี้เลอกิฟส์ยังได้ชี้ต่อไปอีกด้วยว่าเอ็มปาเป้อาจจะถูกโน้มน้าวให้เลือกย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้หากท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลมีความกล้าหาญชาญชัยพอในการยื่นข้อเสนอเข้าไปให้เขาพิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตัวของนักเตะเองเหลือสัญญากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าทำให้เขาจะสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวซึ่งเรื่องดังกล่าวจะเพิ่มโอกาสในการคว้าตัวเขาให้มีมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ